มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันศุกร์ที่ แปด เดือนกันยายน สองห้าหกหก นะครับ ซึ่งตรงกับวันแรม แปด ค่ำเดือน เก้า ปีเถาะนะครับ สีที่ใช้เสริมโชคลาภวันนี้จะเป็นสีชมพูนะครับ สีที่ใช้ในการอุปถัมภ์วันนี้จะเป็นสีส้ม นะครับ กับสีขาวนะครับ แต่สีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีดำนะครับผม เลขนำโชคประจำวันนี้จะเป็นเลขหก เลขสาม เลขสี่ เลขเก้า แล้วก็เลขห้านะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ กดไลค์ กดหัวใจ แชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานนะครับ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกบวกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับ แต่ถ้าเกิดวันไหนที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าวันไหนที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผมเอาละครับวันนี้นะครับใครที่เพิ่งชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับนะอยากสนับสนุนอยากติดตามอาจารย์ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงชะตาที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมใครที่สนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยนะครับส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยครับผม อ่ะนะครับมา พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ เราจะมาดูกันว่า ใครดูจนจบขอให้ประสบความสำเร็จนะครับอาจารย์จะเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะฮะ Ace of Pentacles วันนี้กิจการของคุณนั้น จะได้รับโครงการใหญ่ๆนะครับงานของคุณกำลังเจริญเติบโตมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนใจในการที่จะช่วยงานของคุณให้ดีขึ้นนะครับการเงินมักจะมีโชคลาภนะครับ ทำอะไรก็นะครับจะมีเงินเป็นก้อนๆไหลมาเทมานะครับค้าขายนี่ยิ่งดีเลยนะครับ สุขภาพวันนี้นะฮะก็จะแข็งแรงนะครับบำรุงดูแลร่างกายกันด้วยนะอย่าทำงานหนักเกินไป คนโสดครับวันนี้ความรักคุณมักจะมีคนที่เข้ามา รักคุณนะครับแล้วก็ทุ่มเทให้กับคุณคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณมักจะได้ของขวัญของรางวัลหรือมีโชคลาภจากคนรักของคุณนั่นเอง วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับ องค์พระพิฆเนศปางประทานพรและองค์พระแม่ลักษมีครับผม ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ได้ไพ่สี่เหรียญนะฮะวันนี้นะคุณมักจะเป็นคนที่เครียดนะครับนะกำลัง จะทำหลายๆอย่างนะครับคิดเยอะเลยนะครับแต่ก็อาจารย์แนะนำว่าให้ลองค่อยๆทำในสิ่งที่คุณทำดีอยู่แล้วนะครับเริ่มทีละเล็กทีละน้อยแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเองนะครับอย่าคิดเยอะอย่าเครียดการเงินให้ระวังในการไปเซ็นเอกสารหรือว่านะครับ อาอาจจะมีในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเรื่องธุรกรรมการเงินนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังสุขภาพนะระวังเรื่องของความเครียดอาการชาตามปลายมือปลายเท้านะครับ คนโสดครับความรักบางครั้งคุณ จริงจังหรือว่านะครับอยากให้มันดีนะฮะแต่มันก็ทำไม่ได้นะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มโนเก่งคิดเยอะแล้วก็ขี้หึงหวงด้วยนะครับใจเย็นๆทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศนะครับปางประทานพรครับผม ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่ สี่ดาบนะฮะวันนี้กิจการของคุณนั้นมักจะมีปัญหาอยู่รอบด้านนะครับจนบางครั้งช่วงนี้อาจจะต้องพักสักหน่อยนะครับนะ บางทีโหมงานหนักเกินไปนะครับอาจจะทำให้เครียดเพราะฉะนั้นแล้วก็นิ่งๆซะก่อนนะครับวันนี้เนาะนะตั้งใจพักผ่อนเพื่อที่เอากำลังใจนะครับนะ การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้อย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับเพราะทำไปก็ยังไม่ได้ผลตึกตรองดีๆในการที่จะลงทุนสุขภาพครับวันนี้นะฮะให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะครับเนื่องจากความเครียด หรือปัญหาเยอะนะครับนะคนโสดครับวันนี้คุณมักจะคิดมากและจริงจังจนบางครั้งนะครับมันยังไม่สมหวังก็เลยอยากจะพัก สักครู่นะครับในเรื่องของความรักเนาะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาครอบครัวปัญหาในความรักของคุณยังไม่ค่อยสู้ดีนักเพราะฉะนั้นแล้วใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะครับองค์พระภูมิเจ้าที่พระพรหมและก็องค์พระพิฆเนศนะครับผม ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนนะครับ ได้ไพ่นะครับ อ่า Knight of Pentacles นะฮะวันนี้กิจการของคุณนั้นนะดูนิ่งๆต้องพิจารณาหลายๆเรื่องนะครับในปัญหาที่คุณเข้ามาอยู่นะครับการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้ยังไม่ค่อยมีรายได้อะไรเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนิดนึงเนาะสุขภาพนะครับให้ระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับอาการปวดหลังปวดเอวนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักยังไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะครับ บางทีคุณอาจจะ ผ่านอะไรมาเยอะนะครับแต่ว่ายังไม่อยากที่จะลงเอยกับใคร คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักของคุณนั้นทุกอย่างจะแก้ไขได้ถ้าคุณนั้นได้ลงมือพูดคุยกันบ้างนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันนะครับให้ไหว้องค์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับผม โอเคท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับ ได้ไพ่ห้าถ้วยนะฮะวันนี้กิจการของคุณนั้นวันนี้จะเครียดๆนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีเรามักจะกังวล กับปัญหาเดิมๆที่มันเกิดขึ้นนะครับอาจารย์แนะนำว่าให้มองไปข้างหน้านะครับ บางครั้งเนี่ยเรื่องที่มันรบกวนจิตใจเราเนี่ย ต้องวางมันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ลุยไปต่อการเงินนะครับวันนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าบางทีเราอยากจะตกกังวล กับปัญหาเรื่องการเงินแต่จริงๆแล้วนะฮะอาจารย์มองว่าโอกาสของคุณนั้นมีมากนะครับ สุขภาพนะให้ระวังปัญหาโรค สุขภาพนะฮะให้ระวังปัญหาเรื่องของความเครียดโรคกระเพาะอาหารโรคเก่าๆที่จะกลับมา คนโสดครับผมวันนี้ความรักคุณมักจะจมปักอยู่กับเรื่องเก่าๆเรื่องของอดีตมากเกินไปนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักของคุณมักจะมีเรื่องจุกจิก หรือมีเรื่องที่ไม่สบายใจเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์หลวงปู่ทวดนะครับอย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะครับวันนี้งานของคุณนั้นจะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือและอุปถัมภ์นะครับการเงินมักจะมีลาภลอยนะครับโชคลาภดีๆเข้ามาเยี่ยมเลยนะครับ สุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของการเจ็บป่วยความดันสูงนะครับหรืออาจจะต้องทำบุญเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลสักหน่อยนะครับเป็นการสะเดาะเคราะห์คนโสดครับวันนี้คุณอาจจะมีคนมาเมตตามาอุปถัมภ์คุณนะฮะ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักก็จะคลี่คลายและจะได้ข่าวดีจากคนรักของคุณครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอพรกับองค์พระแม่ลักษมีเทพีแห่งโชคลาภนะครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่อัศวินเหรียญนะครับวันนี้กิจการของคุณนั้นมักจะมีเรื่องเข้ามาให้คุณต้องคิดเยอะนะครับเครียดแต่ว่าการเงินนั้นดีขึ้นนะครับในปัญหาค่าใช้จ่ายต่างๆที่เข้ามา ก็จะสามารถเคลียร์ได้นะครับสุขภาพครับให้ดูในเรื่องของอาการปวดหลังปวดเอวนั่งนานนะครับออฟฟิศซินโดรมคนโสดครับวันนี้คุณยังดูนิ่งๆอยู่นะครับยังไม่เปิดรับให้ใครเข้ามาเนาะ นะครับคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักของคุณมันอยู่ที่ว่าคุณนิ่งเกินไปบางทีคุณซ่อนความรู้สึกนะครับอาจจะแนะนำว่าให้คุยกันบ้างเปิดเผยกันบ้างก็จะดูดีความรักจะได้มีความสุขนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจนะครับช่วย กดหัวใจกดแชร์และก็คนที่ดูจนจบนะครับและทำทุกอย่างที่อาจารย์บอกขอให้ประสบความสำเร็จ สมหวังดังใจปรารถนานะครับขอบคุณครับ